ตั้งแต่เป็นประเด็นมานะท่านผู้ชมครับอะไรนะนักท่องเที่ยวยิวอยู่มากกว่าคนในพื้นที่ 30,000 ต่อ
ค่ะ
20,000 เขาก็ชี้แจงบอกโอ้มันเข้าออกอยู่จริงๆประมาณ 3,000 กว่าแล้วก็บอกมีการจัดงานทางศาสนากระทบกับวิถีชีวิตคนในพื้นที่ก็เลยต้องไปถามผู้ว่าแม่ฮ่องสอนครับว่า
ค่ะ
ยังไงจริงไหมฝ่ายปกครองรับทราบหรือยังนะครับ ท่านเองท่านก็บอกว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นมาก็เดือนละ 2-3 พันคน คุณเอกวิทย์มีเพียรครับผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนให้สัมภาษณ์กรณีบอกว่าที่บอกประชากรปายเนี่ยมีน้อยกว่านักท่องเที่ยวซะอีกตอนนี้ท่านก็บอกว่าอ๋อที่มาที่ปายนะอันดับหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะเป็นสหราชอาณาจักรอังกฤษว่างั้นเถอะส่วนอิสราเอลเนี่ยมาอันดับ2ครับมาเดือนละประมาณ 2,000 3,000 มาเที่ยวแล้วก็กลับไอ้ตัวเลข 30,000 เนี่ยเป็นตัวเลขที่สะสมมาทั้งปีประเภทสมมตินะท่านผู้ชมเข้าเดือนออกเดือนนี้ 2,000 เข้าออกเดือนหน้า 3,000 เขาก็บวกกันเป็น 5,000 แบบนี้นะฮะบอกที่ผ่านมานะหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบก็กวดขันมาตลอดกรณีไปจับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นเรื่องการทำความผิดแย่งอาชีพคนไทยก็คือไอ้เล่นดนตรีนี่แหละก็มีการตรวจสอบทุกเรื่องทั้งเรื่องพฤติกรรมรุนแรงก็เกิดเหตุที่โรงพยาบาลนะครับก็เพิกถอนวีซ่าผลักดันออกนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่บอกมาแย่งอาชีพคนไทยมาเล่นดนตรีก็มีการตรวจสอบจับกุมถามเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านก็บอกท่านก็ทำตามขั้นตอนตามมาตรฐานเรื่องการแย่งอาชีพเนี่ยบอกมีการกำหนดมาตรการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งมั่นคงทั้งทางจัดหางานทั้งตม.ทั้งตำรวจภูธรไปติดตามไปตรวจสอบไปดำเนินการแล้วฮะ
นะครับเรื่องของการจับกุมประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของการกระทำความผิดนะครับเป็นการกระทำความผิดที่มีการตรวจพบในเรื่องของการที่มีการแย่งอาชีพคนไทยก็คือการเล่นดนตรีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการกวดขันโดยตลอดนะครับในทุกๆเรื่องของพฤติกรรมความรุนแรงที่ได้มีการดำเนินการนะครับกรณีไปเกิดเหตุที่โรงพยาบาลปายจำนวน4คนแล้วก็ได้มีการเพิกถอนวีซ่าแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศนะครับไปแล้วในส่วนของทาง กรณีที่มาแย่งอาชีพคนไทยเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับก็ได้มีการตรวจสอบกลุ่มนะครับแล้วก็เท่าที่สอบถามนะครับผมได้เรียนสอบถามกับทางตำรวจนะครับก็ได้มีการดำเนินการตามขั้นตอนนะครับเป็นไปตามที่ทางตำรวจได้กำหนดไว้แต่มาตรฐานนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องมีการดำเนินการแล้วกวดขันตรวจสอบอย่างต่อเนื่องโดยตลอดครับ
และบอกการรวมตัวของคนยิวเนี่ยเขามีมาตรการดำเนินการชัดเจนมันอาจจะวุ่นๆหน่อยตอนเขาออกมาจากโบสถ์แล้วก็ช่วงก่อนๆสมัยนู้นมีการจอดรถกันเรี่ยราดที่ถนนจริงแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาจัดการอย่างเข้มงวดมีการจัดการที่ชัดเจนตอนนี้คนที่เข้ามานมัสการก็ดูเป็นเรื่องปกติศาสนาเขา ดูข่าวเสพข่าวและก็มีหลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบเบื้องต้นทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายใบอนุญาตครบเขาบอกตอนนี้โบสถ์ยิวไม่ได้มีแค่ที่ปายเชียงใหม่ก็มีภูเก็ตก็มีเกาะพะงันก็มีใหญ่ที่สุดก็กรุงเทพเลยถ้าจะกระทบความมั่นคงระดับประเทศมันคงกระทบไปนานแล้ว
ทีนี้มาดูกันหน่อยนะคะว่าเทคนิคการที่เขาอยู่ได้ยาวเนี่ยคนต่างชาติเนี่ยนะอยู่ได้ยาวเนี่ยเป็นเพราะอะไรเขาก็บอกว่ามีสารพัดวีซ่าเลยเข้าง่ายอยู่นานทำงานได้นะคะข้อมูลจากสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตม.เนี่ยก็ยอมรับบอกว่านโยบายของรัฐที่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดให้นักท่องเที่ยวจาก 93 ประเทศเข้าพักไทยได้โดยไม่ต้องขอวีซ่าแล้วก็พำนักได้เป็นเวลา 60 วันอันนี้ก็เป็นนโยบายตั้งแต่อดีตนายกเศรษฐาอันนี้ยอมรับว่าเป็นช่องโหว่หนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาว่าชาวต่างชาติเขาก็ฉวยโอกาสเข้ามาทำงานหรือว่าพักอยู่เป็นเวลานานแล้วก็มาแย่งงานคนไทย แหล่งข่าวจากสตม.บอกด้วยนะว่าแม้ว่านโยบายนี้จะเป็นนโยบายที่ดีในแง่ของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่มันมีผลอีกด้านตามมาเหมือนกันเพราะว่าไทยมีชายแดนทางบกติดต่อกับ4ประเทศเมียนมาลาวกัมพูชามาเลเซียการให้พำนักได้ถึง60วันเป็นระยะเวลาที่ยาวพอสำหรับการทำงานแล้วพอครบ60วันก็แค่เดินทางไปชายแดนใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะออกไปปุ๊บไปสแตมป์แล้วก็กลับเข้ามาในประเทศไทยใหม่ก็อยู่ต่อได้อีก60วัน จากการตรวจสอบบางคนใช้วิธีนี้ประกอบธุรกิจทำงานสอนหนังสือสอนเต้นรำอยู่ในไทยได้ยาวๆ 5-10 ปีเลยนะคะบางคนได้ภรรยาเป็นคนไทยด้วยนะคะก็เขาก็ใช้วิธีแบบว่าได้ภรรยาเป็นคนไทยซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ทำธุรกรรมได้ทุกอย่างเหมือนคนไทยด้วยและยังมีวีซ่าอีกหลายประเภทเลยนะคะที่เปิดช่องให้พำนักได้นานๆเช่นวีซ่านักท่องเที่ยววีซ่าสำหรับองค์กรการกุศลแล้วก็วีซ่าสำหรับการรักษาพยาบาลออกให้5ประเทศเป้าหมายในกลุ่มอาหรับเช่นซาอุดิอาระเบีย บาเรน UAE กลุ่มนี้ไม่ต้องขอวีซ่าพักได้ยาวๆเลยแถมมีคนตามได้อีกทั้ง4คน
ครับ ก็ อันนี้จริงๆอาจจะต้องให้ความสำคัญเพราะว่าในหลายพื้นที่ของประเทศตอนนี้หลายคนงงฮะว่าเป็นประเทศอะไรกันแน่
ค่ะ อือฮะ
อย่างถ้าไปภูเก็ตหลายคนก็จะทราบฮะบางทีก็บ่นๆกันโอ้โหตอนนี้ จีนเยอะตอนนั้นรัสเซียเยอะ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างพัทยาแบบนี้โอ้ยิ่งแล้วใหญ่เลยตอนแรกก็เป็นชาวตะวันตกตอนหลังก็มาเป็นจีนบ้างเป็นรัสเซียบ้างตอนนี้หลายคนไปเดินฮะwalking street ก็บอกอะไรนะเป็นเอเชียใต้ก็ไม่แน่ใจเป็นอินเดียเนปาลบังกลาเทศแถบๆนี่ก็บอกว่าก็อยู่กันเพียบเลยตอนนี้ลักษณะการท่องเที่ยวมันก็เปลี่ยนไปพอเป็นแบบนี้แต่อันนั้นอาจจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่พหุวัฒนธรรมอยู่แล้วแต่พอเป็นพื้นที่ที่ปกติคนไทยจะไปเที่ยวเป็นหลักพอมีอื่นๆเยอะขึ้นมาแบบนี้คนก็อาจจะงงกันว่า
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับหรือถ้าเกิดเป็นเชียงใหม่บางทีบางช่วงเนี่ยผมไปเดินใช้ภาษาไทยไม่ได้เลยนะก่อนโควิดเนี่ย
ค่ะ ภาษาจีน
เห็นหัวดำๆก็คุยจีนกันหมดเลยทั้งคนขายคนซื้อเลยนะฮะ
ค่ะ